พาเข้าวัดเพราะว่ามีพระดังสองรูปในกระแสตอนนี้นะคะ
อ่าอ่า อ่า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 
คนก็จับตามองว่าเอ้ยมีกระแสว่าท่านจะสึก
ครับ อืม
นี่มีกระแสมาวันสองวันแล้วนะว่าจะสึก
อื
เพราะว่าเอาล่าสุดวันนี้ไปดู
ม
เฟซบุ๊ก ของพระมหาไพรวัลย์ก่อนนะคะ
เออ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 
โพสต์แบบว่า
ครับ
โพสต์ยังไงโพสต์อย่างนี้
อือฮึ
โพสต์เลยนะคะพระมหาไพรวัลย์นี่ค่ะ โพสต์บอกว่า
บอกว่าไง
มีไหมมีไหมเลื่อนขึ้นมาไหมคะ
เออ
อ่า คือ กระแสว่าจะลาสิกขานะคะคือเห็นไหมไม่มีอะไรรู้ไหมคะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีคำว่าพระ
อันนี้เป็นคอมเมนต์หรือว่าในในตัวโพสต์
ไม่ใช่เป็นชื่อ ชื่อชื่อเลยอ่ะเห็นไหมจากเดิมพระมหาไพรวัลย์แต่นี้ชื่อต่อไปเป็นไพรวัลย์อ่าเห็นไหมคะไพรวัลย์วรรณบุตร
อ่า อันใหม่ อันใหม่เป็น อ๋อถ้าอันเดิมพระมหาไพรวัลย์มีฉายาไหมดูอีกที อันเดิมอันเดิมอันเดิม อันเดิมพระมหาไพรวัลย์
พระมหาไพรวัลย์ วันโน
พระมหาไพรวัลย์วรวันโนวันวรวันโนนี่คือฉายาพระ
วรวันโนอ่าว วรวันโนอ่านั่นน่ะเห็นไหม
อ่า ฉายาพระ
นี่ค่ะก็เหมือนกับเอ๊ะกระแสข่าว
พอมาโพสต์อย่างนี้ปั๊บไพรวัลย์วรรณบุตรเหมือนพร้อม
อืม จะเป็นโยม
พร้อมเป็นแลนสไลด์
เป็นละเป็นที่
พร้อมสไลด์ออกอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามใครดีว่าอ่าถามท่านนี้แล้วกันค่ะไปง่ายหน่อยที่วัดสร้อยทอง
อืม อืม
พระมหาสมปองค่ะ คุณอรวรรณใช่ไหมคะคุณ
อ้าวทำไมไม่ไปถามพระมหาไพรวัลย์โดยตรงอ่ะ <laughs> ไปให้ตรงเลย
<laughs> คงนัดคงนัดแล้วไม่ได้
อ๋อท่านท่านคงไม่อยู่มั้งท่านไม่อยู่มั้ง
<laughs> เออ เออกระแส
ท่านไปต่างจังหวัดหรือเปล่า
กระแสกำลังแรงมั้งเออเนี่ยค่ะพระมหาสมปองก็เล่าให้ฟัง
อืม
บอกว่า
อืม
อืมเห็นพระมหาไพรวัลย์เมื่อวานมากระซิบตอนเพลนเพลนน่ะ
อืม เหรอ
บอกว่าท่านท่าน จะสึกแล้วนะ
อ้าวจริงอ่ะ
ไม่วันที่สี่ก็วันที่ห้าธันวานี้แหละ
อืม
อ่ามากระซิบอย่างนั้นนะ
อืม
เออมันเรื่องอะไรอ่ะเออก็สาเหตุเนี่ยก็คือเรื่องการแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองแต่ไม่ใช่การยึดติดนะ
อันนี้คือพระมหาสมปองพูดเหรอ
พระมหาสมปองพูด
เหรอ
อ่าอ่ะดิฉันว่าให้ฟังพระมหาสมปองพูดเองดีกว่าอ่า
เออฟังเลยดีกว่า
ขอให้อยู่ต่อหรือแบบ เกลี้ยกล่อมอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืมฝนจะตกแดดจะออกผู้หญิงจะคลอดลูกคนจะถ่ายหนักถ่ายเบาพระจะสึก ไม่มีผลหรอกฮะถ้าตัดสินใจแล้วเพื่อนอาตมาบอกเช้าออกบ่ายบอกบ่ายออกเย็น ทั้งนั้นแหละฮะก็น่าจะยากอยู่ฮะเพราะจริงๆน้องเป็นคนตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองอะท่านไพวันน้องหมายถึงท่านไพวันนะฮะไม่ว่าจะมาอยู่ณจุดนี้ หรือ จะอยู่หรือจะสึกเนี่ยน้องเป็นคนตัดสินใจเองฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกับใคร
พระมหาไพรวัลย์นะคะคือท่านก็เป็นบุคคลที่มีความสำคัญกับพระพุทธศาสนาที่แบบให้แง่คิดกับเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะถ้าท่านสึกไปคือมันมันน่าเสียดายยังไงบ้าง
สนุกกว่าเดิมฮะข้อจำกัดจะน้อยลงฮะการหัวเราะเต็มที่เลยคงไม่มี ฆราวาสญาติโยมมาห้ามโยมด้วยกันหัวเราะ ร้องไห้ได้เต็มที่ถ้าจากจะร้องไห้ พูดหยาบคายสองแง่สองง่ามได้หมดเลยฮะอู้อิจฉานะเนี่ย อิสระเยอะมากเลยฮะปลอกคอไม่มีเชือกผูกจมูกไม่มี น่าจะโดนใจวัยรุ่นจึ้งกว่าเดิมไปติดตามให้เยอะๆจากสองล้านห้าเป็น สิบล้านห้าแสนคนไปเลยฮะ สิบ
อ
ฟังดูแล้วก็ชัวร์นะ
ื ม
ฟังดูแล้วก็ค่อนข้างชัวร์
ก็ก็คง ก็คงน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะแต่ท่านมหาสมปองก็พูดบอกว่า
ใช่
อะไรนะแดดจะออกคนจะคลอดพระจะสึกใช่ไหม
อืม ห้ามไม่ได้
ห้ามไม่ได้
ใช่ค่ะ
ก็ก็ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ค่ะแล้วก็ฟังดูแล้วเหมือนกับจะไปทางโซเชียลนี่แหละคงจะจัดรายการ
นะฮะ อืม
ในโซเชียลนี่แหละเพราะว่ามีการเรียกบอกว่าจะร้องไห้ได้เต็มที่คือมีมีซีนร้องไห้อย่างเงี้ยก็เต็มที่เลยนะ
เหรอ อ๋อ
หัวเราะก็เอาเต็มที่เลย
อืม หรือเปล่า
พูดไปก็อ่า
อันนี้มุมมองของท่านมหาสมปองใช่ไหม
อ่าใช่คือคือเขาคงจะไม่มีอะไร
เดี๋ยวนะขออภัยว่า
เป็นกรอบมากกว่าเป็นพระแล้วนะคะ
ครับ อืม
ส่วนพระมหาสมปองเองล่ะ จะสึกไหม
อ้าวเอ้ยก็เคยมีข่าวเหมือนกันเนี่ย
<laughs> ก็มีข่าวค่ะ
ใช่ไหม
พระมหาสมปองบอกว่ากำหนดไว้แล้วเหมือนกัน
อือฮึ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
กำหนดล่วงหน้าขนาดนั้นเลย
อีกสองปีค่ะจะสึกเหมือนกันนะคะ
สองปีเลยเหรอ อื
เอ
ม
อเอาสิเอาสิ ก็ปีหน้าก็หกห้าปีถัดไปก็หกหก
ครับ
อ่าคุณกำภูว่า
ไม่ว่าครับ
ไม่ว่า
<laughs> แต่ในความเป็นจริงอะนะฮะ ไม่มี วินัยข้อไหนหรือว่ากฎข้อใดที่
อืม
เขียนไว้ว่า บวชแล้วห้ามสึกไม่มีนะครับไม่มีเพราะฉะนั้น
อื ม
บวชได้ก็สึกได้
อืม
นะครับบวชเพื่อศึกษาพระธรรมวินัย
ค่ะ
ศึกษาสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นะครับ